ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะวันนี้ก็วันศุกร์ที่ สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะคุณผู้ชม ค่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่ประกาศผลรางวัลออกกันเรียบร้อยแล้วเนาะคุณผู้ชม มีพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านท่านใดถูกเลขกันบ้างไหมคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะศูนย์หกสามค่ะ สองตัวล่าง ศูนย์เก้านะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมแปดดังมากเลยค่ะ เลขที่ติดแปดนะคะจ่ายไม่เต็มนะคะจ่ายครึ่งเดียวเนาะคุณผู้ชม แต่ปรากฏว่าแปดไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะ เพราะว่าเลขออก อ่า สามตัวท้ายศูนย์หกสามแล้วก็ข้างล่าง ศูนย์เก้านะคะคุณผู้ชม เอาคุณผู้ชมนี่เลขล็อกตามวันนี้เนาะงวดที่ผ่านมาหวยออกตรงกับวันพฤหัสนะคะ มาทั้งสามตัวบนสองตัวล่างเลยค่ะคุณผู้ชม ศูนย์หกสามนะคะ ข้างล่างก็ศูนย์เก้าค่ะคุณผู้ชม หกสามสามหก บ้านเลขที่ของแอดเลยค่ะคุณผู้ชม เราก็ไม่ได้ตามด้วยงวดนี้นะคะคุณผู้ชมเสียดายมากค่ะ ตามมาสามงวดติดนะคะสามหกหกสามเนี่ย งวดที่สี่ไม่ได้ตามค่ะคุณผู้ชม ลืมตามค่ะ คนจะไม่มีดวงเนาะคุณผู้ชม พลาดไปแล้วค่ะคุณผู้ชมลืมตาม อุตส่าห์ตามมาสามงวดติดๆนะคะหลังจากที่เราได้บ้านเลขที่มาเนาะบ้านเลขที่ของเรา สองสามหกค่ะคุณผู้ชม สามงวดที่ผ่านมานี่ซื้อนะคะสามหกหกสามตัดซื้อหน้าซื้อท้ายซื้อกลางซื้อหมดเลยนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ไม่ได้ตามเสียดายมาก พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านท่านใดถูกเลขก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดก็ต้องเป็นของเรากันบ้างเนาะคุณผู้ชม เอางวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชมหวยออกตรงกับวันศุกร์นะคะนี่ เลขที่อยู่ในช่องวันศุกร์นี้นะคะ หกสามศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งแปดค่ะ เอาไปเป็นแนวทางได้ค่ะคุณผู้ชมลองจับคู่วินกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยหาแนวทางชุดดับนะคะเอามาตัดออกเนาะ นะคะช่องวันศุกร์นี้นะคะคุณผู้ชมเอาเป็นแนวทางได้เลยค่ะถ้าเลขออกส่วนมากมักจะออกตามในนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะเลขจะไม่คลาดเคลื่อน ไปในจากในนี้เลยค่ะคุณผู้ชมออกตามนี้จริงๆค่ะ เอาไปเป็นแนวทางดูได้เนาะ อันนี้สรุปโค้งสุดท้ายที่เราให้ไปก็ไม่เข้านะคะคุณผู้ชม เด่นบนของเราสองกับเจ็ดนะคะ ไม่มีมาเลยค่ะ อ่าเด่นล่างเราให้ห้ากับเก้าอันยังก็ยังเข้าที่ตัวเด่นเนาะคุณผู้ชม เด่นก็ยังมาตัวหนึ่งค่ะ อาเลขติดบนของเราเนาะคุณผู้ชมก็ เข้าที่สามนะคะ เด่นวันพฤหัสเนาะคุณผู้ชมเนี่ยก็มีมาอยู่นะคะหนึ่งตัวค่ะ เข้าที่สามนะคะ เราให้ไปวิ่งบนล่างนะคะคุณผู้ชม เนี่ยว่า มันชนกันเนาะคุณผู้ชมสูตรที่หนึ่งเนี่ย กับสูตรที่สองเลขมันชนกันมันต้องมีมาแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเนี่ยมา หกนะคะ เข้าทั้งสองสูตรเลยค่ะคุณผู้ชม อ่าเลขวิ่งแม่ลอยนะคะก็เข้าที่เก้าค่ะ เลขตารางแตกกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม หกสามสามหกนะคะ เลขตารางที่จับคู่วินกันเอาเองได้เลยนะคะคุณผู้ชม รักชอบชุดไหนคู่ไหนก็เลือกเอาเนาะ เซียนหนองคายค่ะคุณผู้ชมเข้าอีกแล้วนะคะ เลขในตารางแกเข้าสองงวดติดแล้วค่ะที่เราลงให้นะคะ นี่สองงวดติดแล้วนะคะตั้งแต่ลงมาเนาะ เลขตารางเข้านะคะแต่ว่าจับคู่ไม่เข้าเนาะ ของเซียนหนองคายที่เราติดตามแกมาสองปีกว่านี่เลขตารางแกก็เดินดี อ่าเข้าตลอดนะคะคุณผู้ชมเข้าทุกงวด นะคะก็บางงวดที่ไม่เข้าก็มีค่ะแต่ส่วนมากก็จะเข้านะคะ เข้ามากกว่าหลุดนะคะ เลขไม่มาด้วยกันทั้งหกคู่นี้นะคะคุณผู้ชมก็ผ่านทั้งหมดนะคะ ก็ไม่มีคู่ไหนหลุดเนาะ ศูนย์สามอ่าศูนย์หกสามกับ ศูนย์เก้านะคะ เลขไม่น่าลงทุนนะคะ อ่าเลขไม่น่าลงทุนเนาะข้างล่างเราให้นะคะคุณผู้ชมเก้าศูนย์จะออกศูนย์เก้านี่มาได้ค่ะ มันไม่น่าลงทุนเฉพาะตัวตรงเท่านั้นตัวกลับ อ่าลงทุนได้นะคะ ไม่น่าลงทุนก็คือเลขดับนะคะคุณผู้ชม ก็ผ่านทั้งสองนะคะผ่านทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อ่าดับปักหลักเนาะคุณผู้ชมดับ สนิทเรางวดนี้เอาอยู่จริงๆค่ะคุณผู้ชมไม่หลุดนะคะ นี่ดับสิบบนทั้งสองสูตรนะคะ ดับเอาอยู่ค่ะดับหน่วยบนก็ดับเอาอยู่นะคะ ดับล่างนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองก็ดับเอาอยู่ค่ะ อ่าดับสิบบนอมตะนะคะดับสนิทบนล่างนะคะ งวดนี้ดับเอาอยู่ทุก อ่าแนวทางเลยนะคะ อ่าดับบนล่างนะคะคุณผู้ชมหลุดนะคะ ปีนี้หลุดแล้วนะคะหนึ่งครั้งค่ะ หลุดหนึ่งครั้งแล้วนะคะสำหรับปีหกเจ็ดนะคะ นี่เราให้นะคะมันมาเนาะคุณผู้ชมเนี่ย ดับเอาไม่อยู่นะคะ นี่ หลุดนะคะคุณผู้ชม ส่วนดับบนล่างอีกชุดหนึ่งนะคะชุดนี้ก็ดับผ่านนะคะคุณผู้ชม ดับหลักร้อยเนาะเราให้ดับหลักร้อยไปสามกับเจ็ดนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดับ สามกับเจ็ดดับเอาอยู่เนาะเด่นหลักร้อยนะคะ อ่าเราคัดมาให้แค่หนึ่งกับห้าตัวเด่นเนาะ แต่ว่ามันอ่าหลักร้อยนะคะ มันมาสามเนาะเออมันมาศูนย์นะคะคุณผู้ชมศูนย์เราไม่ได้เลือกมาเนาะ ไม่ได้เลือกมันเป็นตัวเด่นนะคะเพราะว่าอ่าหนึ่งกับห้ามันเด่นที่สุดเนาะเราก็เลยอ่าจับหนึ่งกับห้ามานะคะ อ่าเลขวิ่งจากบุรีรัมย์เนาะคุณผู้ชมงวดนี้ก็ อ่าไม่เข้านะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์ไม่เข้าเนาะคุณผู้ชม มันเข้าแค่ตัวเด่นค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเขาให้เออเด่นเด่นสองสามเจ็ดนะคะให้แต่จับวิ่งแค่สองกับเจ็ดเนาะ คุณผู้ชมแต่ว่ามันเข้าที่ตัวเด่นแกนะคะสามนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้เนาะคุณผู้ชมก็ อ่าลงนะคะ เลขวิ่งนะคะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านกันก่อนเนาะ แล้วก็ อ่าเลขติดบนค่ะ อ่ะ วิ่งบนล่างนะคะงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะคุณผู้ชม วิ่งบนล่างสูตรที่หนึ่งแล้วให้วิ่งสามกับสี่ค่ะ สูตรที่สองวิ่งหกกับเก้านะคะคุณผู้ชม สูตรหนึ่ง สามกับสี่สูตรที่สอง หกกับเก้านะคะ และที่สำคัญเลยนะคะเลขวิ่งนะคะสามกับสี่ไม่มาด้วยกันหกกับเก้าก็ไม่มาด้วยกันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เลขติดบนเนาะเราให้เจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ดแปดเก้า ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูเนาะคุณผู้ชม อย่างแนวทางที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมที่เราให้ เด่นกับวิ่งไปนะคะคุณผู้ชม เนาะของอ่านี่ของงวดที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวให้ดู อ่าย้อนกันอีกรอบหนึ่งเนาะคุณผู้ชมอ่ะ <coughs> เราให้ติดบนสามสี่ห้าเนาะแล้วเราให้วิ่งนะคะ มีห้ากับหกนะคะแล้วก็หกกับหกเนาะคุณผู้ชม และอย่างไอแนวทางเลขวิ่งนะคะคุณผู้ชมที่เราลงให้เนาะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยเราถ้า สูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยถ้ามันมีตัวเลขที่มันไม่ได้ไปซ้ำกันกับเลขติดบนเนาะคุณผู้ชมเนี่ย เราสามารถที่จะนำเลขวิ่งสองสูตรนี้นะคะเอาไปประกบคู่กับเลขติดบนนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยนี่ก็เข้านะคะหกสามนะคะคุณผู้ชมเนี่ยจับคู่ประกบได้เลยค่ะ ก็ลองลองดูเนาะคุณผู้ชม อันนี้เราก็ให้วิ่งเนาะ สามกับสี่แล้วก็หกกับเก้านะคะคุณผู้ชมก็ไม่ปักหลักนะคะไปได้ร้อยสิบหน่วยบนล่างไปได้หมดนะคะ สามสี่ไม่มาด้วยกันหกเก้าก็ไม่มาด้วยกันนะคะ เลขติดบนนะคะเจ็ดแปดเก้าค่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะเจ็ดแปดเก้าต้องมีมาให้เห็นข้างบนหนึ่งตัวแน่นอนนะคะในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะคุณผู้ชม อ่าหวยออกตรงกับวันศุกร์นะคะเด่นวันศุกร์มีสี่ตัวนะคะหกสามห้าสี่ค่ะคุณผู้ชม หกสามห้าสี่เลขสี่ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมต้องมีมาในเลขเด่นวันศุกร์แน่นอนค่ะคุณผู้ชม อย่างน้อยต้องมีมาหนึ่งถึงสองตัวแน่นอนค่ะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูได้เนาะคุณผู้ชมสำหรับแนวทางเลขติดบนนะคะแล้วก็เด่นวันศุกร์เนาะแล้วก็เลขวิ่งบนล่างทั้งสองสูตรนี้นะคะคุณผู้ชม ลองเอาไปเป็นแนวทางกันก่อนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ